ค่ะ นี่แหละค่ะที่เกดได้เอามาลงให้นะคะคลิปแรกนะคะที่เกดได้เอามาลงของพี่ชุมแพ ขอนแก่นนะคะมื้อนี้นะคะพี่ชุมแพเพิ่นได้โทรมาบอกแบบ เร่งด่วนนะคะเพราะว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนะคะเลขออกแล้วนะคะอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งมื้อนี้นะคะ ก็บ่ดึกดอกนะคะเนาะเดี๋ยวนี้ก็ช่วงประมาณจักทุ่มนะคะก็สองทุ่มกว่านะคะ สองทุ่มกว่า งวดวันที่สิบหก กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะนี่แหละค่ะคลิปแรกนะคะที่เกดได้ลงนะคะแล้วก็มีโค้งสุดท้ายนะคะแล้วก็พร้อม กับเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะเกดก็เลยเสียมาลงให้ไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ แบบสายด่วนเลยเนาะค่ะ เพราะว่าพี่ชุมแพเพิ่นบอกว่าให้ลงมือนี้นะคะเลขโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะคะเกดเลยฝ่าวมาลงให้นะคะเนาะค่ะ นี่แหละค่ะคลิปแรกนะคะที่เกดได้มาลงให้นะคะ ไผมักไผชอบนะคะ ได้ซื้อกันไว้ไปน้อเนาะค่ะ นะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านยังบ่นอนกันดอกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเกดเสียมาให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่แหละค่ะคลิปแรกนะคะคันท่านใดนะคะที่ยังบ่เห็นนะคะก็สามารถเบิ่งในคลิปนี้ก็ได้นะคะโค้งสุดท้ายของพี่ชุมแพ แล้วกับ เลขล่าง ชุดเดียวตัวเดียวนะคะ ค่ะเกดเลยเสียมาลงไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะค่ะ นี่ละค่ะเนี่ยค่ะเกดลงให้นะคะเนาะ ล่างตัวเดียวนะคะให้มาสี่นะคะ บ่ได้จับคู่ให้นะคะสายวิ่งสายหลุดนะคะ แต่จะ ผาดนะคะ หลุดซีไปเลยนะคะท่านใดงบหลายนะคะท่านใดงบหน่อยนะคะเฮาก็ซื้อตาม งบเนาะค่ะเนาะ ทุนเฮาหน่อยนะคะคุณ ทรัพย์เฮามันหน่อยนะคะเฮาก็ซื้อตาม มักสี่ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์หรือสี่สอง สี่สาม สี่สี่เนาะค่ะเนาะเฮาก็ซื้อเอาเนาะค่ะนี่แหละค่ะเลขล่าง ตัวเดียวนะคะล่างตัวเดียวแล้วก็บวกไปพร้อมกับ ของพี่ชุมแพโค้งสุดท้ายบนล่างนะคะบนล่างนะคะไหมานะคะ นี่นะคะสี่เก้าสามเจ็ดค่ะเล่นได้บนล่างนะคะ เจ็ดก็มาเอามาแบบ ฟาวๆเลยเนาะค่ะเขียนให้แล้วก็มาฟาวลงให้ เอฟ ซี ของเกดเลยเนาะค่ะ เพราะว่าพี่ชุมแพเพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกนะคะลงให้ เอฟ ซี เบิ่งมือนี้นะคะ สี่เก้าสามเจ็ดนะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ล่างตัวเดียวนะคะ แล้วก็พร้อมชุดโค้งสุดท้ายของพี่ชุมแพนะคะ สี่เก้าสามเจ็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ เฮงเฮงรวยๆมันๆงวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสิได้ถูกหวยรวยไปด้วยนำกันนะคะเนาะไผมีตัวดีตัวเด็ดนะคะเอามาจับใส่กันได้เลยนะคะ เลขล่าง สี่ ตัวเดียวนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ